นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องเทพบุตรล่าสวาทแต่งโดย Anutta ตอนที่ห้า เจคอบกลับมาทำงานต่อ แม้ว่าออกจะขัดเคืองใจ ทีมงานช่างต่างเข้ามาขอโทษขอโพยที่แผนกของเขา ที่แผนก แผนกนั้นไม่ทันได้จัดเก็บอุปกรณ์ให้ดีก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นเสียแล้ว แล้วอุบัติเหตุนั้นก็ดันมาเกิดกับเจ้านายคนใหม่เสียด้วย โชคดีที่ใบหน้าอันหล่อเหลาของเจ้านายหนุ่มไม่ได้รับอันตราย มิเช่นนั้นแล้วก็พวกตนอาจจะโดนหักเงินเดือนแน่ๆ ทว่าเขากลับไม่ได้ว่ากล่าวอะไรแค่เตือนว่าควรระมัดระวังให้มากกว่านี้ ส่วนตัวต้นเรื่องที่ทำให้ท่อเหล็กล้มกลับเอาแต่หลบหน้าหลบตา ไปเลียแผลใจ จนสืบศักดิ์ต้องไปจิกหัว เอ้ย ไม่ใช่ ไปตามหาตัวมาเพื่อขอโทษเจ้านายหนุ่ม พิงกี้ขอโทษนะคะคุณเจคอบ พิงกี้ไม่คิดว่า ไม่เป็นไร เขายกมือทำท่าปางห้ามญาติ มันเป็นอุบัติเหตุ เอางานมาให้ผมทำเถอะ เราเสียเวลากันไปเยอะแล้ว วันนั้นจึงจบลงอย่างดี เจคอบกลับมาที่เพนท์เฮาส์ของเขา เอางานกลับมาทำด้วย แต่มันไม่ค่อยเข้าหัวสักเท่าไหร่ เมื่อมันไม่เข้าหัวเท่าที่ควร เขาจึงหันเหไปหาน้ำแข็งมาเทใส่แก้ว แล้วพึ่งพาบรั่นดีไทย ที่เขาชักจะติดใจในรสชาติอันนุ่มนวล กลิ่นหอมอันเป็นเอกลักษณ์ ก่อนที่เขาจะเปิดน้ำและลงแช่ในอ่างน้ำที่มีระบบอโรมาเทอราพี กลิ่นหอมอ่อนๆ นั่นไม่ได้ช่วยให้ความกระหายอยากในตัวลูกพีชแสนหวานหายไปได้เลย เขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขากันแน่ เขารู้แค่เพียงว่าทั้งดวงหน้านั้นมันช่างน่ามองเสียเหลือเกิน เขาอยากสัมผัสเธอและแน่ละเขาคงคิดไปเองว่าเธอคงจะยอมให้เขาทำอะไรก็ได้ ริมฝีปากอิ่มสีชมพูนั่นก็ช่างน่าจูบเสียจริง เขาก็เลยจูบมันซะเลย มันก็แค่จูบ ทำไมวะ หรือเธอไม่เคยถูกจูบ หวงตัวนักหรือไง เขาดื่มอย่างหัวเสีย เผลอขมวดคิ้วอย่างอดใจไม่ไหว สืบศักดิ์บอกว่าเธอเพิ่งมาทำงานได้แค่สัปดาห์เดียว คงไม่ค่อยรู้จักคนที่นี่เท่าไหร่นัก แน่ละเขาเองก็เพิ่งมาทำงานที่นี่วันแรกนี่หว่า ยังไม่มีใคร ยังไม่รู้จักใครเลยด้วยซ้ำ ขนาดยายพิงกี้สวยนักสวยหนา เขายังไม่อยากมีอะไรมาให้พัวพัน คิดว่าจะมีปัญหาแน่ ถ้าหาเรื่องใส่ตัว แต่กับยายลูกพีชเขากลับไม่รู้จักหักห้ามใจตัวเอง ไม่แน่นะ เธออาจหวงตัวไปอย่างนั้นก็ได้ เพื่ออัพค่าตัวของเธอไงล่ะ แต่ยายลูกพีช เขายิ้มเยาะก่อนจะดื่มบรั่นดีไทยจนหมดแก้ว แล้วเริ่มรินแก้วใหม่ คิดเข้าข้างตัวเองไปต่างๆนานากระทั่งออกมาจากห้องน้ำแล้วนั่นแหละ เขาเพ่งมองบาดแผลบนข้างขมับและกลับเข้าไปทำงาน อย่างพยายามคิดจะวางแผนที่จะหาเรื่องเอาคืนแม่คนแสนหวานไปตามประสาของคนอยากเอาคืน และเขาก็หาคำตอบให้ตัวเองได้ เช้าวันต่อมา เขาก็ลืมไปแล้วว่าเขาไม่ควรจะทำแผลให้เปียก แต่มันก็เปียกไปแล้วนี่ คิดได้ว่าจะทำแผลเองก็คิดได้ว่าเขาจะทำแผลเองทำไมกันเล่า ในเมื่อเขามีพยาบาลแล้วนี่ คิดอย่างอารมณ์ดีแล้วจึงออกจากห้องนอนไปยังห้องเพนทรี จัดการกับข้าวต้มอย่างอารมณ์ดี อร่อยดี พรุ่งนี้ผมขอเมนูนี้อีกนะ เออ เขานึกชื่อสาวใช้ไม่ออก เอ็มค่ะ เรียกเอ็มก็ได้ โอเคคุณเอ็ม ข้าวต้มกุ้ง ผมชอบ บอกแล้วก็ออกไปทำงาน ซี โอ ซี อี โอ หนุ่มฮัมเพลงอย่างอารมณ์ดี เขามาที่ถึงที่ทำงานก่อนแปดโมงเช้าด้วยซ้ำ รปภ.เห็นเจ้านายหอบแฟ้มงานมาด้วย จึงรีบกุลีกุจอไปช่วยยก ทั้งที่พูดภาษาไทย เขาพูดอังกฤษไม่เป็น แต่เขาก็ยังใจดี เจคอบ ทิมให้หนักพอสมควร เลขาและสืบศักดิ์เพิ่งจะมาถึงตอนที่เห็นเจ้านายผลุบหายเข้าไปในลิฟต์พอดี แต่เจ้านายหนุ่มกลับไม่ได้เข้าไปทำงานที่ห้องประจำตำแหน่ง ปล่อยให้รปภ.
เอาแฟ้มนั้นขึ้นไปให้เขาที่ห้อง จุดมุ่งหมายปลายทางของเขานั้นคือห้องพยาบาล ตอนนั้นศรีนวลเพิ่งมาถึงในขณะที่พิษินีมาถึงก่อนแล้วราวๆห้านาที กำลังชั่งใจว่าจะเล่าเรื่องของเจคอบ ซี อี โอ คนใหม่ดีหรือไม่ ก็พอดีคนตัวโตในตาสีมรกตมาปรากฏตัวพอดี เธอถึงกับอ้าปากค้างและรีบหุบปากฉับ เมื่อเห็นเขาทำท่ายิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ โอ้ คุณ เอ่อ เจคอบ อเล็กซ์ ใช่ไหมคะ ศรีนวลไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่นัก บวกกับความตื่นเต้นที่ได้พบกับเจ้านายหนุ่มคนใหม่ แถมยังหล่อชนิดวัวตายควายล้ม จึงยิ่งลนลานทำอะไรไม่ถูก ผมมาทำแผลเท่านั้นครับ คุณเอ่อ ศรีนวลค่ะ เรียกนวลก็ได้ นวล เขาเหลือบตามองพิษินีที่ยังจัดของเตรียมงานชนิดไม่สนใจเขา ทั้งที่ความเป็นจริงเธอค่อนข้างจะใจสั่น ลูกพีชจะทำแผลให้ผม เขาเดินเข้าไปรอในห้องทำแผลไม่สนใจศรีนวล สองสาวมองตามเขาไปขณะที่ศรีนวลไม่ค่อยจะเข้าใจในการกระทำของเจ้านายหนุ่มนัก เธอเองก็เช่นกัน เมื่อวานเขามีแผลมานะคะ ได้ยินว่ามีอุบัติเหตุที่ห้องช่าง ขอตัวก่อนนะคะ เธอกล่าวขอตัว สีหน้าของเธอไม่ค่อยดีนักเพราะไม่รู้ว่าวันนี้เขาจะมาไม้ไหนกับเธอ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรเธอก็พร้อมจะเผชิญหน้า เออเออ ไปเหอะ หนูสินีนะเก่งภาษา พี่นวลไม่เก่ง พูดกับฝรั่งทีไร เมื่อยมือทุกที เฮ้อ ปล่อยมุกเสียวๆไปแล้ว พิษินีก็ได้แต่ยิ้มแห้งๆ เธอเดินเข้าไปในห้องของพยาบาล เห็นเขานั่งรออยู่บนเตียงของผู้ป่วย เธอจึงสวมถุงมือยางแล้วค่อยๆทำแผลให้เขา ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าเขายังมองเธอตาเป็นมัน ขณะที่เธอพยายามไม่ยอมให้ใจสั่น แต่มือของเธอยังสั่นอยู่ดี ยามเมื่อเผลอเข้าใกล้จนได้กลิ่นน้ำหอมของเขาที่เข้ามาปะทะจมูก ผมมีข้อเสนอ เขาเอ่ยขึ้นมาเพื่อทำลายความเงียบ พิษินีหยุดมือที่กำลังทำความสะอาดบาดแผลไปราวๆสองวินาที ก่อนที่เขาจะพูดขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อพยายามโน้มน้าวจิตใจของเธอ ผมจะให้อะไรก็ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ พิษินีถึงกับขมวดคิ้ว จ้องเขาตาวาวามอย่างไม่นึกชอบใจ เหมือนรู้ว่าเขาแค่อ้าปากเธอก็จะเห็นลิ้นไก่ของเขาเสียแล้ว เช่นว่า เธอแสร้งถาม เงิน ของแบรนด์เนม รถ อะไรก็ได้ ผมตามใจคุณ ขอแค่คุณมาอยู่กับผมอย่างที่ผมต้องการ ดวงตาสีเขียวมรกตไม่ห่างไปจากใบหน้านวลหวาน พิษินีจ้องเขาในใจกรนด่า แต่ยังมีสีหน้าเรียบเฉย เธอหยดยาฆ่าเชื้อลงบนสำลีก้านจนเปียกชุ่ม แล้วกดลงไปอย่างสุดแรง โอ๊ย นี่แน่ นี่แน่ เสียงร้องแข่งกันทันที เจ็บนะเว้ย นี่มันยังน้อยไป เห็นฉันเป็นอะไรฮะ ฉันเป็นพยาบาลนะเว้ย ไม่ใช่ผู้หญิงขายตัว คิดจะเอาเงิน คิดจะเอาอะไรมาล่อก็ได้ หน่อย ไอ้ผู้ชายหื่นเฮงซวย เอ้ย ไปตายเถิดไป โอ๊ย จบแล้วนะคะ เทพบุตรล่าสวาทเนาะ ตอนที่ห้านะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามา ติดตามนะคะ ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ตาฝากชมเรื่องเดิมค่ะ เรื่องผู้สนับสนุน หาตอนไหนไม่เจอก็ เข้าไปหาในช่องของตานะคะ เป็น เพลย์ลิสต์เนาะ อันนั้นน่าจะหาง่ายหน่อยนะคะ ก็ไม่ใช่น่าจะหาง่าย มันง่ายเลยแหละ ก็คือ อ่ะ ก็ดีกว่าหาเองนะคะ ไม่ต้องพิมพ์ตามหาในเอาแว่น ก็เข้าไปชมฟรีได้เลยค่ะ นิยายของตาฟรีทุกเรื่องเนาะ ยกเว้นค่าบริการอินเทอร์เน็ตของคุณที่คุณต้องจ่ายเองเนาะ นิยายของตาฟังฟรีไม่ต้องสมัครเหมือนช่องใหญ่ๆช่องอื่นนะคะ ตาไม่ได้เปรียบเทียบเนาะ แต่ว่ามัน มันเป็นอย่างนี้จริงๆค่ะ นะ ก็นั่นแหละค่ะ ตามนี้เลยเนาะ ตาฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ ตาจำได้มี เงินเดือนนะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ